The Bike World เริ่มต้นด้วยการพาคุณมาพบกับรายละเอียดของ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Vulcan เก้าร้อย รถครูซเซอร์ที่รวมความสะดวกสบายในการขับขี่เข้ากับสมรรถนะที่ทันสมัย รุ่นใหม่นี้ยังคงรักษาความน่าเชื่อถือในระดับกลางของซีรีส์ Vulcan เอาไว้พร้อมอัปเกรดเทคโนโลยีและดีไซน์ให้ทันสมัยเพื่อตอบโจทย์ทั้งนักบิดมือใหม่และมืออาชีพ หัวใจสำคัญของ Kawasaki Vulcan เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ V-Twin ขนาด เก้าร้อยสาม ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำมอบแรงบิดที่นุ่มนวลและสม่ำเสมอตลอดช่วงรอบ ระบบหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงช่วยให้การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำและประหยัดน้ำมัน ทำให้เหมาะกับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องกังวลเรื่องประสิทธิภาพ เครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ ห้า สปีด และระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานที่ให้ความเงียบและต้องการการดูแลรักษาน้อยกว่าระบบโซ่ โครงสร้างตัวรถได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อการควบคุมที่ดีขึ้นโดยไม่สูญเสียความรู้สึกของรถครูซเซอร์แบบดั้งเดิม เฟรมแบบ double T radial ช่วยให้มีเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง ความสูงเบาะนั่งเพียง ยี่สิบหกจุดแปด นิ้วทำให้ผู้ขี่ที่มีความสูงไม่มากก็สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ แฮนด์บาร์ที่กว้างและที่วางเท้าที่ยื่นไปด้านหน้าให้ท่านั่งที่ผ่อนคลายสไตล์ครูซเซอร์ ระบบกันสะเทือนประกอบด้วยโช้คหน้าขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และโช้คหลังเดี่ยวแบบซ่อนไว้พร้อมการปรับตั้งค่า preload ทำให้สามารถซับแรงสะเทือนได้ดีไม่ว่าจะขี่คนเดียวหรือมีผู้โดยสาร ดิสเบรกหน้า สามร้อย มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สอง ลูกสูบ และเบรกหลังขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ก็ให้พลังเบรกที่มั่นใจและในรุ่นใหม่นี้ เอ บี เอส เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้น ในด้านดีไซน์ สองพันยี่สิบหก Vulcan เก้าร้อย มีการปรับแต่งให้ดูทันสมัยแต่ยังคงเอกลักษณ์ของรถครูซเซอร์ไว้ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น สีรถมีให้เลือกทั้งแบบด้านและแบบเงางาม พร้อมไฟเลดรอบคันรวมถึงไฟหน้าทรงทันสมัยและไฟท้ายที่ดูเฉียบคม เพิ่มทั้งความปลอดภัยและความเท่ หน้าปัดแสดงผลเป็นแบบผสมอนาล็อกและดิจิทัล แสดงความเร็วระดับน้ำมันเกียร์และระยะทางอย่างชัดเจนพร้อมช่อง ยู เอส บี ซ่อนบนแฮนด์บาร์เพื่อชาร์จโทรศัพท์หรือ จี พี เอส ได้สะดวก Vulcan เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก มีน้ำหนักประมาณ หกร้อยยี่สิบ ปอนด์ พร้อมของเหลว และถังน้ำมันขนาด ห้าจุดสาม แกลลอนช่วยให้วิ่งได้ไกลระหว่างการเติมคาวาซากิยังมีอุปกรณ์เสริมสำหรับทัวริง เช่นกระเป๋าข้างบังลมและพนักพิงผู้โดยสารให้เลือกเพิ่มเติม สำหรับใครที่มองหารถครูซเซอร์ที่ผสมผสานความคลาสสิกกับความทันสมัย Kawasaki Vulcan เก้าร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมกับเราได้ที่ The Bike World